สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่พามาชมลูกแก้วนะคะ นี่คือลูกแก้ว ดอกหอมหอม ดูลูกเขา
พี่น้องสวัสดีนะคะ วันนี้พามาชม ลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วนะคะ ดู ดอกก็สวยนะคะ ดอกสวยงามนะคะ ลูกก็สวยอีกต่างหากนี้ อันนี้คือลูกสุกแล้วนะคะ แก่ได้ดกมากด้วยนะคะ เนี่ยต้นเขาก็ไม่สูงมากนะคะ นี่คือต้นของเขา ดู ลูกก็สวยดอกก็หอม ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ดอกมันเขาร่วงไปหมดแล้วเขาก็ออกลูกแบบนี้นะคะ ลูกของเขาสามารถเอาไปเพาะได้เลยนะคะ ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ เต็มเลยอ่ะเขาร่วงเต็มเลย อันนี้คือต้นไม่ใหญ่มากนะคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆ เวลาออกดอกก็จะดอกเป็นสีขาว สีขาวเป็นแบบเนี้ย พุ่มๆแบบเนี้ยนะคะ สวยงามมาก สวยมากเลยนะคะ แก้ว ลูกแก้ว ต้นนี้เขาจะออกดอกทั้งปีนะคะ เนี่ยพอลูกเขาร่วงหมดเขาก็จะออกดอก เอาไปเพาะได้เลย สดๆแบบนี้ขึ้นง่ายมากนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือลูกแถม อันนี้คือลูกพุดดงนะคะ พุดดง ลูกพุดดง ดู งอกคาต้นเลย งอกออกมาละ พุดดงดอกก็สวย